สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางนะครับเข้าใหม่ ครับวันนี้เรามากับ KOMATSU WA 200นะครับรุ่น 5 ครับ ครับตัวนี้เป็นรถตักไซส์บุ้งกี๋ประมาณ 2 คิวนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้ในไทยนะครับเพิ่งถึงร้านนะครับ ก็ลองมาดูมาทดลองขับกันได้ครับที่ไทยส่งพลนะครับพระราม2กม. 77ครับ มาดูเนื้อตัวกันเลยครับ บุ้งกี๋2คิวนะครับตัวนี้น้ำหนักตัวประมาณ9ตันกว่าๆยาง Bridgestone นะครับสภาพ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ระบบกระบอกต่างๆ แห้งๆเลยนะครับ ครับระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับรุ่นนี้ เนื้อตัวสวยครับแห้งๆเลยนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับรับประกันไม่เคยใช้ในไทยนะครับ นี่ ยางสวยครับ ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ครับเครื่องยนต์ดีเซล KOMATSU นะครับ ตัวนี้รหัสเครื่องเป็น 6D102 ครับ6สูบมีเทอร์โบนะครับ ฝากระโปรงเงาๆกันเลยนะครับ เครื่อง6สูบ Direct นะครับ ตัวนี้ธรรมดา ครับ นี่รุ่นใหม่นะครับพัดลมระบายความร้อนหลังแบบไฮดรอลิกนะครับ ลมแรงๆนะครับรุ่นนี้ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องอีกฝั่งครับเครื่องก็6สูบนะครับมีเทอร์โบนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งเทอร์โบ โอเคครับ ขนาดยางตัวนี้เป็นเบอร์ 17.5 นะครับขอบ 25เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับห้องคนขับนะครับ รุ่นนี้มีแอร์เย็นนะครับ เบาะผ้าของ KOMATSU เลย control เดียวนะครับตัวนี้ control เดียว ระบบเกียร์เดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบเบื้องต้นกันนะครับ control เดียวน้ำมันนะครับเดี๋ยวน้ำมันตัวนี้ โอเค control นุ่มนะครับได้ดีเลย control น้ำมันครับตัวเดียว4ทิศทางนะครับซ้ายขวาเป็นบุ้งกี๋ นะครับดึงเข้าหาตัวก็ยก บูมขึ้นนะครับ โอเคครับระบบเกียร์ไฮโดรนะครับตัวนี้ นี่ตามเท้าเลยนะครับค่อนข้างเร็วนะครับ เอวออนนะครับพวงมาลัยนิ่มๆกันเลยนะครับ ครับหารถตักไซส์2คิวนะครับมีหัวเก๋งมีแอร์แบบนี้นะครับ ครับติดต่อต้อมเข้ามาได้นะครับ 0957859314 นะครับ สนใจจับจองกันไว้ก่อนได้นะครับสภาพสวยๆเลย ครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับ KOMATSU WA นะครับ200 รุ่น 5 นะครับบุ้งกี๋2คิวสภาพสวยๆ ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ